ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Serenity Embrace Session การสะกดจิต พร้อมไกด์ที่จะพาทุกท่านสู่การหลับไหล อย่างมีความสุขและกระปรี้กระเปร่า คืนนี้เราจะเริ่มต้นการเดินทาง ด้วยความผ่อนคลาย อย่างลึกซึ้ง สงบ ให้คุณปล่อยวางความกังวล ความเครียด ความตึงเครียด ที่อาจสะสมมาตลอดทั้งวันของคุณ หาท่าที่สบายบนเตียง ค่อยๆหลับตา แล้วเตรียมรับความเงียบสงบที่รออยู่ ให้ทุกคนใช้เวลาสักครู่ เพื่อจดจ่อกับลมหายใจของคุณ หายใจเข้าลึกๆ เติมอากาศบริสุทธิ์ให้เต็มปอด จากนั้นหายใจออกช้าๆ คลายความตึงเครียดที่ยังคงอยู่ ปล่อยให้ลมหายใจของคุณ ค้นหาจังหวะตามธรรมชาตินำการรับรู้ของคุณมาสู่ช่วงเวลาปัจจุบัน ให้ทุกคนจินตนาการถึงแสงสว่างที่อ่อนโยนและเปล่งประกายที่กลางจิตใจของคุณ แสงนี้แสดงถึงความสงบและความเงียบภายในตัวคุณขณะที่คุณหายใจให้นึกถึงภาพแสงที่ค่อยๆขยายตัว แสงค่อยๆแผ่ไปทั่วร่างกายและจิตใจของคุณ ผลักความคิดที่ล่วงล้ำหรือสิ่งรบกวนออกไปในตอนนี้ให้ทุกคนหลับตาและนึกภาพว่าตัวเองอยู่ในสถานที่อันเงียบสงบน่าหลงไหลตามที่คุณเลือก สถานที่ที่คุณรู้สึกปลอดภัย สงบสุข และมีความสุขอย่างเต็มที่ อาจจะเป็นชายหาดที่สวยงาม ป่าเขียวขจี ทุ่งหญ้าที่เงียบสงบ หรือสถานที่ใดก็ตามที่สะท้อนอยู่ในใจคุณ ให้ทุกคนดื่มด่ำไปกับบรรยากาศอันเงียบสงบ ดื่มด่ำกับภาพ เสียง และกลิ่นที่รายล้อมรอบตัวคุณ สัมผัสสายลมอ่อนๆ ลูบไล้ผิว ความอบอุ่นของแสงแดดบนใบหน้า และอ้อมกอดที่ผ่อนคลายจากแก่นแท้ของธรรมชาติ ในขณะที่คุณดื่มด่ำกับสภาพแวดล้อมอันเงียบสงบแห่งนี้ จงปล่อยให้ตัวเองปล่อยวางอย่างเต็มที่ ปลดเปลื้องสิ่งที่แนบมากับความกังวล ความเครียด หรือภาระใดๆ ที่แบกอยู่บนบ่าของคุณ ลองนึกภาพให้พวกมันเป็นใบไม้ ที่ถูกพัดพาไปตามกระแสน้ำที่ไหลเอื่อย ปล่อยให้คุณเป็นอิสระและไม่เป็นภาระจากความเครียดที่คิดไว้ในวันนี้ ตอนนี้ร่างกายของคุณรู้สึกเบาสบายขึ้น จิตใจของคุณจะกลายเป็นผืนผ้าใบแห่งความเงียบสงบ แต่งแต้มด้วยความเงียบสงบ ตอนนี้คุณมีอิสระที่จะโอบกอดช่วงเวลาและยอมจำนนต่ออ้อมกอดแห่งการหลับไหลที่แสนสบาย ในขณะที่คุณยังหายใจอย่างมั่นคง ให้จดจ่อกับความรู้สึกในร่างกายของคุณ ลองจินตนาการถึงแสงสีทองอันอบอุ่น ที่เริ่มต้นที่กระหม่อม ค่อยๆไหลลงมาตามร่างกายของคุณ ราวกับน้ำตกที่ผ่อนคลายเบาๆ รู้สึกถึงแสงสีทองที่แผ่ซ่านไปทั่วทุกตารางนิ้วของคุณ ละลายความตึงเครียด หรือความรู้สึกที่ไม่สบายที่เหลืออยู่ ตอนนี้กล้ามเนื้อของคุณ ค่อยๆผ่อนคลาย ความคิดของคุณสงบลง และคุณถูกห่อหุ้มด้วยรังไหมแห่งความเงียบสงบ ตอนนี้การเดินทางใกล้ถึงที่สิ้นสุดแล้วครับ คุณกำลังสัมผัสความสงบ และความเงียบที่ห่อหุ้มตัวคุณไว้ รู้ว่าคุณมีอำนาจที่จะเข้าถึงความสงบภายในนี้ได้ทุกเมื่อที่คุณต้องการ ในขณะที่คุณหลับไหล ปล่อยให้ตัวเองยอมจำนนต่อการโอบกอดของการหลับลึก โดยรู้ว่าคุณปลอดภัยและสงบสุข การนอนหลับสนิทและตื่นขึ้น พร้อมกับความรู้สึกที่มีชีวิตชีวาและความเป็นอยู่ที่ดี ความฝันอันแสนหวานกำลังรอคุณอยู่ ขอให้คุณนำความสงบภายในวันนี้ ไปสู่วันใหม่ที่รุ่งอรุณ ราตรีสวัสดิ์